Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในเวลามืดๆค่ำๆเนี่ยแหละ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีเวลาเลยนะครับก็เลยเข้ามาเล่นแต่เกม Jurassic World the Game นะครับผมเพราะเป็นเกมที่เราเว็บเข้าเว็บออกเว็บเข้าเว็บออกได้อย่างง่ายดายนะครับผมนะ ก็ใครที่เป็นแฟนเกม The Walking Zombie 2 นะผมรอไปกันไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้สัญญาเลยโอเคนะทุกคน <laughs> ผมก็มีข่าวมาบอกด้วยนะครับตรงกล่องจดหมายนี่นะครับผมนะ GM ก็ใจดีแจกของอีกแล้วอ่ะ <laughs> รับเลยดีฝ่านะครับผมไหนๆก็เข้ามาแล้วนะเอ้ยการ์ดสัตว์น้ำต้องมาว่ะวันนี้ <laughs> ขอการ์ดดีๆสักใบก็แล้วกันนะครับผมเอ้ย DNA 1,000โอ้โห เอ้ย <laughs> ได้เมเทโอชีคัสนะครับผม เข้ามาถึงก็ได้การ์ดเลยทีเดียวนั่นอีก260นะผมแจ๋วจำสุดๆนั่นแล้วก็รับอีกนะผม DNA นะ550นะอย่าลืมเข้ามารับกันนะครับผม แจ๋วจัดๆเลยทีเดียวจึมตรงนี้ season pass นะครับก็เหลือเวลาอีกเพียบเลยนะผมดังนั้น ก็ทำกันนะครับของผมได้ 4,800 แล้วนะผมเนินใกล้อีกแล้วอะ <laughs> จะรับนกตัวใหม่ไปนะครับ ต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอนอ่ะเฮ้ยมีใคร พี่เม็กยังนี่ว่าโอเคก็เป็น น้องชายของเควินนะผมนั่น <laughs> ตอนนี้ผมโวทุกใบนะผม เรียกว่าแม่เครื่องโวนี่มัน สะดุดเลยทีเดียวไม่มีการสะดุดเกิดขึ้นใดๆทั้งนั้นนะผมอ่ะมาวันนี้ก็ต้องฟาร์มกันซะหน่อยนะวันนี้ก็วันพุธแล้วนะครับอีก2วันเท่านั้นนะครับลีกนี้ก็จะทำการเปิดแล้วนะครับพี่แบทคีโอซอรัสนะผมอ่ะมีน้อง FC บอกผมว่าจริงแล้วพี่ตัวที่มันใหญ่ที่สุดเลยอ่ะมันคืออาร์เจนติโนซอรัสนะครับผมพี่ก็รู้นะครับว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดคืออาร์เจนติโนซอรัสนะครับแต่ว่าจากโมเดลที่ผมดูแล้วนะโมเดลในเกมนะวงเล็บโมเดลในเกมก่อนตัวที่มันใหญ่มากเลยนะมีโซโนล่านะครับกับแบทคิโอซอรัสนะครับแล้วผมเดาว่าแบทคิโอซอรัสมันน่าจะใหญ่กว่าโซโนล่านะในเกมนี้นะวงเล็บนะเพราะว่าแอนติโนซอรัสเนี่ยผมใช้มันอยู่ประจำเลยนะผมดังนั้นก็เลยไม่คิดว่ามันจะใหญ่เท่าไหร่นะ <laughs> ว่าดูอาการแล้วมันไม่ใหญ่มากนะเห็นไหมดูโมเดลเห็นไหมครับเนี่ยโมเดลมันตัวเท่านี้เองว่ะเห็นไหมแล้วไปดูโซโนล่าหน่อยผมอยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่แถวๆนี้นะผมอันนี้มันเดดโนทัสนี่วะ <laughs> อันนี้มันเดดโนทัสโซโนล่าผมอยู่ตรงนี้นะผมดูตัวมันซะก่อนดู เด้อ <laughs> ดูดิโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสเลยทีเดียวนะครับต้นไม้นี่ยังเล็กกว่ามันเยอะเลยนะผมดูดิเห็นไหมต้นไม้ต้นเดียวกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนั่นมันต้องถอยห่างต้นไม้อะเพราะว่า <laughs> ตัวมันใหญ่จัดๆเลยนะครับผมนั่นดูจากโมเดลพี่แบทผมยังไม่มีนะครับซึ่งพี่แบทก็ตัวใหญ่พอๆกับโซโนล่าเนี่ยนะครับ <laughs> จากโมเดลนะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ตัวมันยังเล็กกว่าต้นไม้เยอะเลยนะเห็นไหมต้นไม้ต้นเดียวกันเลยนะผมนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้ว <laughs> เป็นโมเดลในเกมนี้เองแหละนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสมันนะครับผม <laughs> อ่ะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับตีแพ็กกันซะหน่อยนะครับผม แพ็คนี้ก็จะจากไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเล่นแพ็คนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ defensive นะครับผมซูเปอร์ซอรัส อะไรอะสตอมเพส มาลุย <laughs> เรียกถูกเรียกผิดอยู่งั้นแหละผมเก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลยนะผมทุกคนก็รู้อยู่ที่ดูช่องผมนะครับ ผมจะเอาตัวไหนไปดีอะ เอาน้ำไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ เอาทีเร็กแล้วก็เอาพืชเล่นง่ายๆอย่างเงี้ยจัดแบบ เพราะว่าผมคิดว่าชิงซูเปอร์ซอรัสกันใช่ไหมมันก็ไม่น่าจะแข่งมากนะผมไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจนะครับเอาพืช เอาพืชเอา เนื้อเอาน้ำโอเคเอาอย่างนี้แหละแล้วก็เข้าไปตีแค่ 250,000นะผมคิดว่าน่าจะตายได้นะผมลุย ผมเคยเจอแบบที่ตายไม่ได้ด้วยฮะซูเปอร์ซอรัส <laughs> ว้ายทำไมเป็นอย่างงี้โจมตีหนึ่งก่อนเลยนะเปิดฉากโอเค อย่าบอกว่าซูเปอร์ซอรัสหมดเลยนะ10ตัวนะผม <laughs> มีเปอร์เซ็นต์มีประเด็นเป็นไปได้ชิบหายแล้วแล้วทำไมเราไม่เอาเนื้อมาหมดเลยวะเนี่ยตายแล้วไง <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิมา กินพืชนี่แหละขยี้กินพืชด้วยกันนะผมมาอันแน่ป้องกันหนึ่งนะผมไม่กลัวอยู่แล้วมีเลือดต้อง 1,600 แน่ <laughs> แต่แกเลเวล1แล้วก็แต่หลังๆสิท้ายๆนี่สิ โจมตี1โจมตี2นะครับแล้วเก็บไว้เพื่อนหมดเลยตายสิครับสภาพนี้จะไปอยู่ได้ไงนี่นะ <laughs> เจอชินโนเข้าไปให้มันรู้จักเราซะมั่งว่าเรานี่มันแข็งแกร่งแค่ไหนเลเวล1หมดเลยอะตายแล้วนี่ผมทำอะไรลงไปเนี่ยโอเคถ้าผมโดน5ผมตายนะไม่ตายนะผมยังอยู่รอดมาได้นะ โจมตี1โจมตี2แล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้3นะครับ อันน่ะเสมอกันนะผมนี่นะเอาซิโอ้โหทีนี้ stack มันเพียบเลยทีเดียวนะมียัน7เลยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ล้มผมได้สูงมากเลยนะผมมา โจมตี6โอเค ผมไปแม่ไม่ไปนะยังอยู่นะผมนะ <laughs> เสร็จโก1 2นะผมป้องกัน1แล้วก็เหลือไป4นะผมโอเค จัดการมันยาวมันไว้นี่นะ ตายไปอีก1ตัว โอเคโอ้โห1หมดเลยว่ะ <laughs> แล้วนี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยแล้วกูเอากินพืชมาทำไมวะเนี่ยเอาน้ำมาทำไมวะเนี่ยโอเค <laughs> หลอกล่อฉันไม่ได้หรอก1 2 3นะป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้3นะครับ ตายเออป้องกัน3อีกโอ้โหรู้มากจัดจัดโอเค รู้ได้ยังไงว่าผมจะโจมตี3นะผมปกติผมโจมตี2เท่านั้นแหละ <laughs> แสดงว่ามันเรียนรู้นะครับมีการเรียนรู้เกิดขึ้นอ่ะ ผมจะไม่ ต้องโจมตีไหมไม่โจมตีนะผมจะทำอย่างนี้นะผมโอเค เพราะ stack เหลือน้อยเกินไปนะครับนะโจมตี3มันก็ไม่ตายนะผมมามี6 <laughs> แกก็ยังล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ โจมตี4โอเคมันเหลือ2นะครับ ทำอะไรเราได้แค่จิ๊กจอยเท่านั้น โจมตี1โจมตี2แล้วก็โจมตี3นะครับป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้4นะผมโอเค ตายสิครับสภาพนี้นี่นะเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งโอเค <laughs> ตัวเดียวเก็บหมดเฮ้ยมีเลเวล2โผล่มาแล้วเว้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาแล้ว โจมตีมาโจมตี4นะผมเจ็บหนักเลยโอ้ยเจ็บหนักเหมือนกัน มาผมจะโจมตี1แล้วก็ป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็เหลือไว้4โอเคลบสบายๆตัวนี้นี่นะฟาดห่างจนเหนื่อยอ่ะ <laughs> เอาซิแต่ห่างเราเป็นตุ้มนะโอเค โอ้โหพลังโจมตีเราก็ยังท่วมเลือดมันอยู่ดีนะเฮ้ยมีเลเวล5กำเนิดมาแล้ววะโอเค เราต้องโจมตีเท่าไหร่อ่ะ1 2 3นะครับป้องกัน1นะครับแล้วก็เหลือไว้4ตายไหมตายสิครับสภาพนี้นี่นะเรียบร้อยแต่ทีนี้มัน stack มันเพียบเลยนะ มันมีสิทธิ์ล้มผมได้เลยนะเนี่ยโอเคมันมี55แล้วนะครับผมมี6เลยอ่ะโอเค ชิบหายตายแน่วันนี้ <laughs> ตายไหมโจมตี4เหลือ2อีก สุดจัดสุดจัด มาโจมตี1 2 3นะผมแล้วก็ป้องกัน1โอเคแค่นี้ก็สบายแล้วโอเคตายอีกตัวหนึ่งนี่นะเลเวล5ใช่ไหมทีนี้เลเวล8แล้วว่ะโอเคอุ้ยเลเวล8เลเวล10มาแล้วมาแล้วของแข่งเริ่มมาแล้วนะครับผมมา10ตัวใช่ไหม โอ้มัน ไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาเรา ป้องกัน4ป้องกัน4โอเค นั่นมีแค่6ล้มฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> มาเลย <laughs> ตัวพอๆกันเลยนะถ้าพูดกันตรงๆเฮ้ยเราไม่ได้เอาซูเปอร์ซอรัสมาสู้บ้างนะเฮ้ยโจมตีผม2เองอะเอ้ยยังอยู่ได้สบายๆเมื่อมันโจมตีเรา2เราจะโจมตีมัน1 2 3นะผมแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2ดีกว่าโอเค อันอุ้ยป้องกัน4เลยอะโอ้โหน่าเกลียดจัดๆ <laughs> น่าเกลียดจัดๆเลยมันไม่เก็บ stack ไว้เลยอะบ้าที่สุดนะครับ ไม่โจมตีนะผมโอเค จะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้1 2 3นะป้องกัน1นะครับแล้วก็เหลือไว้3ตายสิครับเอ้ยไม่ตายอีกป้องกัน3อีกโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหยืดเยื้อจัดๆ <laughs> มาเลยถ้าจะยืดเยื้อกันอย่างนี้ก็ได้ โอ้โหแข่งว่าแข่งโจมตีหนึ่งอีก นั่นกะจะล้มผมไม่ได้อะคิดดู บ้าที่สุดทุกคน ให้มันหน่อยให้มันโชว์ฟอร์มหน่อยให้มันโชว์ฟอร์มหน่อยโอเคป้องกัน2นะผมทีนี้มันเต็ม max เลยทีเดียว มี6เลยนะครับผมมา ใส่ก็มาซุปเปอร์ซอรัส โจมตี5โอเค เออหืยมันต้องทำเราบาดเจ็บให้ได้ว่างั้นเถอะโอเค ถ้างั้นก็สบาย1 2นะผมแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2นะครับแล้วก็เหลือไว้4นะผมตายซะอย่าอยู่เลยทีนี้ตายแน่นี่นะเรียบร้อยทำเสียเวลาจัดๆโอ้โหบอทมันฉลาดมากเลเวล10นะผม มา มีเลือดแค่200ยังไม่เท่าไหร่เว้ย <laughs> ฉันไม่กลัวอยู่แล้วฉันมีทีเล็กคอยเขมือบแกอยู่แล้ว ป้องกัน4เลยป้องกัน4เลยโอเค ทีนี้เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับมั่งนะผมดูซิว่ามันจะทำยังไงนะผม มี6นะครับ เพราะผม ยังไงอะโจมตี3แล้วโดนดักไหลเที่ยวนะครับโอเคลดทีละ1นะผม แจ๋วสุดๆโอเคอย่างนี้ล้มเราไม่ได้ง่ายแน่ โจมตี1โจมตี2นะผมแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2โอเค รับ damage ทีละ2ก็พอตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะไปอีกตัวหนึ่งนะผม เอาแล้วสิ <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วสินะหมดแล้วสินะ มา ฉันพร้อมที่จะใช้ไม้ตายแล้วใส่แกเป็นตัวสุดท้ายเอ้ยโอ้โหกินพืชปราบหมดนะ <laughs> แจ๋วแจ่มสุดๆจัดการมันเลย ชินโนซอรัส ยาวมันไว้รำคาญลูกกระตามันนานแล้วนี่นะเรียบร้อยกระเด็นเข้าการ์ดแล้วมาเป็นของฉันซะ <laughs> ชนะไปแล้วนะครับผมสำหรับ10ตัวนะผมนี่1 รุม 10เลยอ่ะโอ้โหมีอย่างที่ไหนนะครับ1 รุม 10แล้วได้แล้วนะครับการ์ดซูเปอร์ซอรัสนะครับผมปัด โอ้โห เงินแล้วก็อาหารอุ้ยดินเอจะจัดเลยทีเดียวอ้าว เฮ้ยผมไม่ได้การ์ด <laughs> มันไม่ได้แจกการ์ดเลยเนี่ย ทำไมผมไม่ได้การ์ดอ่ะโอ้มันมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop นะผม บ้าบอที่สุดเลยเดียว <laughs> ผมไม่ได้การ์ดนะผม อันนี้ไม่ใช่นะครับจินโนนะผมอ่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการตีบ้าๆบอๆอย่างนี้นะครับ10 ใบนะ <laughs> อ่ะแถมนี่ฟ่าไหนๆก็ไหนๆนะสัตว์น้ำดีฟ่ามาเล่นสัตว์น้ำฮาเฮกันหน่อยดีฟ่า นะเพราะว่าผมไม่ได้การ์ดไงอารมณ์เลยไม่ดีจะจัด <laughs> จริงฉันต้องได้การ์ดฉันต้องเคยเปิดได้การ์ดอยู่เป็นประจำทำไมพวกนายถึงทำกับฉันยังไง <laughs> โมโหมากเอาพี่เต่าไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ไม่เอาพี่เต่าดีกว่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทะลวงตับไตไส้พุงมันไม่ให้เหลือเลยนะครับ 700เองไม่เท่าไหร่นะ700เอาเป็นตัวนี้ เฮ้ยมันจะเยอะไป damage เอาจะโจมตีสัก2ทีก็แล้วกันเอาตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็ ไม่เอาใจร้อนจะจัดเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวเป็นว่าเล่นแล้วก็เต่าขนองไปตัวหนึ่งนะผมแค่นี้ก็น่าจะโลนละเลยมาไหนๆก็แถมเลยดีฟ่า Mon of the Deep นะผม Monster of the Deep <laughs> มาอีรอนโมมาเจอกันซะหน่อย ป้องกันมา ไม่ป้องป้องเป็นอะไรไม่จำเป็นทั้งนั้นป้องกันมาเยอะแล้วตะกี้ป้องกันต้อง10นะ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้อ้าวเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้โคตรสวยเลยทีเดียวนะครับผมยังไม่มีlevel max นะผมเอ้ย เจ็บนิดนึง พอทำเนา1 <laughs> ป้องกัน1ก็พอนะผมสำหรับสไตล์การเล่นของเราแล้วแค่นี้ก็สวยโลนจะจัดโจมตี2โอ้โหโจมตีไม่คิดเลยอ่ะมีเท่าไหร่จัดใส่เต็มหนักๆตาหน้ามันมี3ใช่ไหมผมจะป้องกัน1ป้องกัน2นะครับแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลย <laughs> มาเลยฉันพร้อมรับฉันชอบมักความเจ็บปวดเนี่ยเอาโจมตี2เองโอ้โหให้มันได้เงี้ยได้ <laughs> แต่มันเหลือ1เนี่ย พอแล้วปะพอแล้วพอแล้วอ่ะมา เหลือ1ใช่ไหมโจมตี1 2 3จัดให้ไปเต็มๆเลย จัดการมัน Duncan of Trias นี่นะเรียบร้อย1,400ไม่ตายให้มันรู้ไปดิเอาเซ่ เจอกันอีกแล้วนะอิรัตโม <laughs> แกมี5แล้วแกจะทำอะไรฉันได้ แกไม่มีทางจะเข้าใกล้ตัวฉันด้วยซ้ำชิบหายแล้วโดนเลย <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้โดน3,800 <laughs> หงายท้องไปเลยนะผม นี่ไงคู่ปรับตลอดกาลเจอกันอีกแล้วนะครับอิรัตโมผู้คอยาวคอยาวเท่าไหร่ก็กัดเท่านั้นแหละตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อย <laughs> ฉลามนะครับ ให้มันเจอกันหน่อย ฉลามกรับบินมาเอ้ยโดน3ตายสิครับสภาพนี้ต้อง700แน่ แต่ฉันก็ไม่กลัวว่าฉันเอาคู่ปรับตลอดกาลของแกมาแล้ว <laughs> โมโตเซก้ายังไงล่ะจัดการมัน ด้วยท่าไม้ตายสูงสุด ต้องซักซะหน่อยไม่ใช่ซักไอตัวนี้หมุนสิครับนี่พลัง power wash นี่นะ โอเคเรียบร้อยลงไปนอนกองใต้สมุทรเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะแข็งแกร่งไปไหนเต่าน้อยนะผมอ่ะมาอีก2ยกเท่านั้นกูต้องได้การ์ดอะวันเนี้ย <laughs> ไม่งั้นไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะครับรู้สึกอารมณ์ไม่ดีจะจัด ทำไมฉันไม่ได้การ์ดกับเขาเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเห็นว่าเลือดเยอะนี่แหละ แล้วก็เอ้ยไม่ได้เราแพ้ธาตุมาโถ <laughs> หยิบไปเบ็ดหยิบไปเบ็ดเอาแอมโมไนท์ไปก่อนนะผมแล้วก็ เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเรามี900เอง ไม่เอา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 ไม่พูดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ต้องเดือดจัดๆแล้วก็ <laughs> 1,300ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะใช้ ดาโก้กระหน่ำโจมตีพวกแกให้ตายให้หมดไม่เอาดีฝ่าเอาตัวนี้ไปดีฝ่านะเอ็กฟาตินัสนะผมมาเลย มาเลย <laughs> ขอแอบดูปลาหมึกหน่อยแล้วกัน อุ้ย damage 200จะกลัวดีไหมเนี่ย288นะ <laughs> ไม่ใช่200นิดๆนะ288เลยนะจะบอกให้นี่ถ้าเป็น285เมาไปแล้วนี่288นะครับเอ้ยโอเค <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรอ ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นเลย <laughs> เรียกว่ายังทำให้กระดองฉันเป็นรอยยังทำไม่ได้เลย <laughs> PS โพนามานะผมเอาอีกแล้วเหรอเอ้ยซ้ำตรงเดิมนะกะว่าเราจะบาดเจ็บแน่ๆแต่ที่ไหนได้เราไม่บาดเจ็บใดๆทั้งนั้นนะผมป้องกัน2ด้วยซ้ำโอเค <laughs> เอาสิแกมีแค่3เท่านั้น โจมตี2เหลือ1เอ้ย สบายอ่ะเรียกว่าสบายจัดๆนะ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5แถมให้ไปเลยเดี๋ยวข้อหาว่าเราไม่มีน้ำใจนะผมนี่นะให้รู้จักแอมโมไนท์แห่งท้องสมุทรแห่งนี้ซะมั่ง <laughs> เรียบร้อยนี่ตัวสีส้มนะอย่าให้ฉันกลายเป็นตัวสีม่วงก่อนฉันจะมีพิษอันร้ายแรง ร้ายแรงยิ่งกว่าไซยาไนด์จะบอกให้ <laughs> มันจะไหลไปตามน้ำทำให้พวกแกตายทั้งหมด ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ตายใช่ไหมเรียบร้อยไปเลย เพราะเรายังไม่มีพิษไงถ้ามีพิษมันติดพิษไปแล้วสภาพตะกี้ มันโจมตีเราเท่าไหร่อ่ะ มันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งผมจำได้โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลย อันน่ามีแอบซุกในใช่ไหมตายซะนี่นะ เจอปะการังงับก็ให้นะผมเสร็จไปแล้วโปนาตัวดอนนะผมมาพี่โป๊กพี่โป๊ก <laughs> มาแกคิดแล้วแกจะสู้พี่โป๊กได้ไม่มีทางเพราะว่าพี่โป๊กเก่งที่สุดในทะเลแห่งนี้นะโดนสี่ไปเลยพี่โป๊กเรียบร้อย <laughs> โอเค มา ต้องเจอศัตรูคู่ปรับตลอดกาลนี่ <laughs> พร้อมที่จะเสมือบทุกสิ่ง ดูปากของฉันซะก่อน ฉันนี่มีฉายาว่ากระพงขาวแห่งท้องทะเลตายซะอย่าอยู่เลย งาบฟันเหยินมาเลยทีเดียวงาบเรียบร้อย ก็คิดดูว่าฟันไม่อยู่ในปากเลย <laughs> อยู่นอกปากมาเลยฟันโอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันฟันโหดกว่าทีเล็กอีกดูดิ <laughs> สะบัดอยู่นั่นน่ะร่างตะกี้มันเหมือนร่างไฮบริดเลยนะถ้าเอากันจริงๆนะผมเรียกว่าโอ้โห ไม่สมประกอบจะจัด <laughs> ฟันมันอยู่นอกปากหมดเลยนะผม อันนี้มันศึก damage ใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะจัดตัว เราต้องจัดตัวมีเลือดจัดตัวมีเลือด <laughs> มันศึก damage แล้วศึกมีเลือดโอเคเราจะจัดตัวที่มีเลือดตึงๆไปเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ ตัวนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมหาตัวที่มันเลือดเยอะๆหน่อยเลือดเยอะแล้วก็ damage น้อยๆนะผม <laughs> เอาซิมาเด้ ศึกเลือดเยอะกับ damage เยอะนะครับดูซิว่าของใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะผม เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วกัน ผมมีธาตุกระดองที่แบบว่าเดี๋ยว ธาตุกระดองกี้แอมโมไนท์ใช้ไปแล้ววะ อุ้ยผมไม่มีแล้ววะ ไม่ได้วะทำยังไงดีวะเนี่ย2 ชั่วโมงอุ้ย52เลยนะมันจะลงทุนเกินไป <laughs> มันจะลงทุนเกินไปป่ะผมไม่มีเลยนะครับธาตุกระดองที่มันแบบว่า เลือดมันจะเยอะอ่ะมีเลือดแค่900เองนะผมเพราะว่าเอาแอมโมไนท์มา damage มันเยอะไงเดี๋ยวจะเอาเปรียบฝั่งตรงข้ามเกินไปไงเนอะ แล้วทุกคนนะเอาเปรียบเกินไปนะผมดูอาการแล้วนะอ่ะประมาณนี้แหละ <laughs> เลย ว้า <laughs> ศึกนี้จะเป็นศึกประกาศว่าเลือดเยอะกับ damage เยอะอันไหนจะดีกว่ากันเนี่ยผม เราแพ้ตัวไหน300เองไม่น่ากลัวเก็บ stack ไว้หนึ่งนะผมมา <laughs> ให้มันรู้กันไประหว่างแกที่โดนปั้งเดียวตายกับฉันที่โดน2ปั้งตายโอเคโดนไปปั้งหนึ่งแล้วนะครับเอ้ยไม่ตายนะผมโอเค <laughs> เลือดฉันเยอะยังไงล่ะป้องกันหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือไว้2โอเคแกโจมตีฉันอีกทีหนึ่งแล้วก็ ฉันจะไม่อดทนใดๆทั้งนั้นแล้วโจมตีหนึ่งนะผม เอ้ยยังอยู่ได้ โอเค ตาหน้าเราต้องป้องกัน3แล้วนะ1 2 3นะผมแล้วก็เหลือไป2โอเค นะมันป้องกันไปแล้วอะมันก็กลัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> นึกว่า damage เยอะจะไม่กลัวนะผมที่ไหนได้กลัวเหมือนกันแอบกลัวนิดๆมันเหลือ1นะผมเอ้ย ต่อไปมันจะมี5เลยนะถ้าเราป้องกัน4นะผมป้องกัน1 2 3 4นะผมแล้วเก็บไว้2นะผม เอ้ยมันป้องกันอีกแล้วอะโอเคแต่ทีนี้ผมจะไม่อดทนแล้วนะดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่นะครับ โจมตี2บ้าบอที่สุดเหลือไว้2ด้วยนะผม เหลือไว้2ใช่ไหม ผมจะป้องกัน1 2 3 4 4ถ้ามันเก็บไว้หมด ป้องกัน4พอตายเป็นตายอันแน่ <laughs> ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะอดทนเท่าผมได้ไหมโจมตี4โอเค อดทนไม่ได้เท่าเราหรอก ฉันมาแล้ว ฉันจะบอกให้ ตัวที่เคยคิดจะปราบแก มันแฝงตัวอยู่ใต้พื้นสมุทรในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องออกมาแล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลย นี่นะหมุนตัวตีนะผมบายูลิสติดนะแจ๋วจำสุดๆ เจอมังกรเขียวแห่งญี่ปุ่นแล้วนะ ชื่ออะไรอะมายุอิซอรัส <laughs> โดนเลยโอ้ไปล้อมันมายุอิซอรัสโดนฉกกันดีเรียบร้อย โอ้ยแต่ผมเลี้ยงสวยแล้วนะโอเค แค่นี้ก็สบายสบายอ่ะเรียกว่าล้มได้แบบง่ายๆอ่ะโจมตี1โจมตี2แล้วก็โอ้โห stack มันเหลือพูดเลยมันเหลือมาก งานนี้นี่นะ โอ้ยมาแล้ววะ <laughs> จีโอซอรัสนะผม damage นี่ท่วมเลยทีเดียว611นะผม โจมตี3ผมตายไหม ก็ยังตายนะผม อุตส่าห์ป้องกัน1ไม่อยู่นะผมโอเค <laughs> แต่ฉันกลับมาแล้ว แกใช่ไหมที่กัดฉันในทีแรก ขอฉันเอาคืนมึงเถอะ กัดแล้วกัดอีกอย่าอยู่เลย วันฉลามข้างเพราะว่าไม่ได้การ์ดยังไงล่ะ ฉันนี่แหละจะเอาการ์ดให้ลูกพี่ของฉันนี่นะเรียบร้อย 3,100 นะผม โหดจัดจัด ปะทะเดือดจริงๆโอเคชนะแล้วนะครับผม เอาแล้วตานี้ได้การ์ดแน่ๆนะครับตัวที่อยากได้ก็คือสแคปนะผมแต่ผมว่าคงเปิดไม่ได้สแคปแล้วแหละเพราะมันอยู่ข้างๆนะปัดเจอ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  เมจิโตเทเรียนนะผมโอเค อย่างน้อยๆก็ได้จุ๊บเหม่งมา1ตัวนะผมแคทออฟไททันก็ขยับไปอีกแล้วนะครับผมนั่นเจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียว6แต้มแล้วเดี๋ยวแบงค์เขียวเดี๋ยวค่อยมาตีกันแล้วกันนะผมเพราะว่าไดโนเสาร์เหลืออึมเลย <laughs> อ่ะ พอดีฝ่านะครับสำหรับช่วงเวลาเย็นๆนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ